หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยใครที่เคยกู้เงินกับทรูแล้วไม่เคยผ่านเนี่ยก็มีเหมือนกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าทำไมถึงไม่ผ่านแล้วบางคนผ่านเนี่ยก็มีเยอะแยะนะแต่ได้วงเงินเนี่ยน้อยมากๆ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอปทรูเองก็มีการผ่อนปลนขึ้นมากกว่าแต่ก่อน มีสินเชื่อเยอะขึ้น แล้วเขาจะมีอะไรกันบ้างที่คุณสามารถสมัครได้ในปีนี้ แอปนี้เนี่ยอย่าง True คุณไม่จำเป็นต้องมีเบอร์ True นะใครก็สมัครได้ อาชีพไหนก็สมัครได้ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ สินเชื่อในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ ตอนนี้นะ เท่าที่เห็นมี เจ็ด สินเชื่อก็ยังคงเหมือนเดิม แต่ว่า สอง ใน เจ็ด เขาก็ปิดรับไปแล้ว ก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะ คือสินเชื่อเงินสดไมโครเครดิต หลายคนคงจะเห็นโฆษณาอยู่ในแอป TikTok นั่นแหละเป็นมิจฉาชีพ แล้วก็จะมีสินเชื่อ True Paynext Extra U ตัวนี้ก็เหมือนกัน ใครที่ไปเจอที่อื่น คุณเข้าใจไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ อยากกู้เงินกับ True ก็ต้องสมัครผ่านแอป True Money Wallet เท่านั้น ไม่ได้มีช่องทางอื่นใดให้ได้สมัครนะ ไม่ว่าจะเป็นเฟซเป็น ไลน์ เป็น TikTok ไม่ใช่ True แน่ๆ แล้วก็ไม่มีการโอนก่อนด้วย และสินเชื่อที่อยากจะแนะนำนะ เป็นสินเชื่อพื้นฐานเลย ก็คือ Paynext กับ Paynext Extra มีความแตกต่างกันก็ตรงที่ว่า Paynext คุณสามารถสมัครกันได้เลย ไม่จำเป็นต้องมีรายได้ ไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรทั้งสิ้น แล้ววงเงินเนี่ยอาจจะได้ไม่มากนะ บางคนอาจได้สักร้อยสองร้อยก็ยังดี เอาไว้ใช้กันนะกับ เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus Big C เอ็ม เค Makro แล้วก็อีกหลายๆที่ ใช้ไปสักพักเนี่ยคุณก็สามารถกดเงินสดกันได้ด้วย ผ่อนได้ด้วยนะ หนึ่ง เดือนจนถึง สิบสอง เดือน ส่วน Paynext Extra เนี่ยมันจะคล้ายๆกับบัตรเครดิต คือใครอยากได้ Paynext Extra ก็ต้องมีรายได้สัก หนึ่งหมื่น บาท มีพวก statement สัก สี่ถึงหก เดือน โดยที่ไม่เอาสลิปเงินเดือนนะ แล้วพออนุมัติแล้วเนี่ยกดเงินสดใช้ได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอใช้งานไปสักพักแถมผ่อนของได้ด้วย วงเงินก็ให้ได้มากกว่าด้วยนะ ตอนนี้ให้สูงสุด สองแสน บาท ผ่อนได้นานมาก ยี่สิบสี่ เดือนจนถึง สี่สิบแปด เดือน คือถ้าเกิดว่าคุณพอจะมีรายได้กับเขาสักหน่อยเนี่ยนะ เลือกสมัครเป็น Paynext Extra ก็จะคุ้มกว่าแล้วก็ดีกว่าทุกอย่างด้วย ตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้ KKP Cash Now อันนี้ใครอยากกู้เงินกับ True นะ กู้เงินได้ก้อนใหญ่มากๆ สูงสุดเนี่ยสองล้านเลย คือแต่ก่อนเนี่ยเขาให้ได้แค่สี่แสนเองนะ แล้วใครที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็สามารถสมัครเป็นตัวนี้ได้เลย ผ่อนกันได้นานถึง หกสิบ เดือน ดอกเบี้ยคิดไม่เกิน ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ เวลาเลือกผ่อนเนี่ยก็อย่าผ่อนกันแบบนานมาก เพราะว่าการผ่อนนานเนี่ยดอกเบี้ยมันก็จะกินคุณเยอะด้วย แต่มันก็ดีกว่า Paynext Extra นะ ก็ตรงที่ว่าคุณจะได้รับเงินก้อนที่มันก้อนใหญ่ขึ้น จริงๆเขาอนุมัติวงเงินได้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้นั่นแหละ เราจะบอกว่าการรอการอนุมัติเนี่ยค่อนข้างนานกว่าด้วยนะ ภายใน สอง วันทำการ ต่อมามาดูตัวนี้เป็นสินเชื่อทะเบียนรถ ซึ่งเขาก็มีคอยบริการด้วย โดยเขาเนี่ยจะจับมือกับเงินติดล้อ ใครสมัครผ่านเนี่ยเขาจะให้บัตรกดเงินสดไปด้วย และต่อมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นวงเงินผ่อนมือถือ ก็ลักษณะเป็นสินเชื่อเช่าซื้อกับร้านบานาน่า ร้าน บี เค เค ร้าน King Kong ทุกสาขา แล้วก็บริษัทคอมเจ็ด ห้าสิบแปด สาขาด้วยนะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขายกเลิกตัวนี้ไป ปีนี้เขากลับมาให้บริการใหม่แล้ว ใครที่มีแผนจะซื้อมือถือจะผ่อนมือถือใหม่ คุณเพียงมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็เตรียมไว้เลยสลิปเงินเดือนกับ statement สองเดือน ไปสมัครได้ที่สาขาที่ว่ามา แล้วก็รอการอนุมัติผ่าน เอส เอ็ม เอส ข้อความกันได้เลย เอาเป็นว่ามี สาม ตัวหลักๆที่น่าสนใจนะ ก็จะมี Paynext Paynext Extra แล้วก็ KKP Cash Now นี่แหละ ซึ่งคุณกู้เงินก็จะได้รับเงินสด แล้วก็สมัครผ่านแอป True ทำได้ง่ายเลยนะ สมัครแบบง่ายๆ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ใครสมัครเนี่ยก็สามารถทำได้เลย ลองดูนะ ปีที่แล้วเนี่ยคุณไม่ผ่านไม่เป็นไร ปีนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสของคุณแล้วล่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ